สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็มาแนะนำลายพิณอีกแล้วนะครับ เป็นอ่าลำเพลินทั้งสองสายนะครับ หรือลำเพลินเดินแห่นะครับ อ่าก่อนอื่นก็ขออนุญาตบาทคำครูบาอาจารย์นะครับ ผู้เพิ่นสอนไว้นะครับ การเรียนไปเรียนผืนจังใดก็ ขออนุญาตบาทคำก่อนนะครับ พอดีเผยแพร่ให้สมาชิกนะครับให้เด็กน้อยนะครับ อาจจะเรียนบ่ถือปานใดนะครับ อ่าผมสิ เรียนใส่เศร้าให้เบิ่งก่อนนะครับ แล้วก็มาเอาโน้ตสั้นๆแล้วก็เรียนวนไปวนมานะครับ ครับผมสิเล่นวนกันอยู่จั่งซี้นะครับ อ่ามาเอาโน้ตตัวแรกครับ ตอนขึ้นนะครับ มีมีเลโดเรมีมีครับ เบิ่งนะครับ อ่าอีกรอบหนึ่งครับ มีมีเลโดเรมีมี อ่าต่ออีกรอบหนึ่งครับ มีมีเลโดเรมีมี ต่อไปเลเลทีโดทีเลเล อันนี้สองครับ เลเลทีโดทีเลเล อ่าอีกรอบที่สองนะครับ เลเลทีโดทีโดเลเลอีกรอบหนึ่งเลเล โดทีโดเลเลอ่าผมบอกผิดนะครับเอาไหมนะครับเริ่มไหม มีมีเลโดเรมีมี เลเลโดทีโดเลเล ต่อไปครับโดโดทีลาทีโดโด อ่า ทีทีมีโดทีลาอ่ารวมกันอีกรอบหนึ่งครับ มีมีเลโดเรมีมี เลเลโดทีโดเลเล โดโดทีลาทีโดโด ทีทีมีโดทีลาอ่าได้แล้วนะครับหาเรียนเร็วเนี่ย อ่าเอาได้พื้นฐานก่อนเนาะค่อยมาเป็น อ่าค่อยมาใส่ลูกเล่นนะครับต่อไปครับ โดลาแต๋วซอนมีเลมีโดนะครับ โดลาแต๋วซอนมีเลเลมีโด อีกรอบนึงครับ โดลาแต๋วซอนมีเลเลมีโด อ่าต่อกันนะครับ โดลาแต๋วซอนมี เลเรมีโด อ่าต่อกันครับ มีมีเลโดเรมีมี เลเลโดทีโดเลเล โดโดทีลาโดโดโด ทีทีมีโดทีลาโด อ่าเป็นโดลาแตวซอนมีเลเรมีโด อ่าได้นะครับ โดลาแตวซอนมีเลเรมีโดต่อไปครับ โดโดเล อ่าโดเลตึนแตวซอนมีเลเรมีโดอ่าอีกทีหนึ่งครับโดเลตึน อ่าประมาณนี้ครับโดเล โดเลตึนแตว โดเลตึนแตวซอนมีเลเรมีโด อ่า อ่าต่อกันครับ อ่าต่อไปครับอันนี้ โดเลตึนแตว อ่าโดเลตึนแตวซอนมีเลลาเลโดนะครับ อ่าครับโดเลตึนแตวซอนมีเลลาเลโด ต่อกันครับ อ่าได้นะครับต่อไป โดมี เป็นตึนมีเลโดมีตึนมีเลโดมีตึนมีเลโดมีสามเทียนนะครับตึน อ่าต่อกันครับ เป็นโดแตวมีซอลลานะครับ อ่าประมาณนี้นะครับเอาฮอดเท่านี้ โดแตวมีซอลลา นะครับเป็นโดเรตึนแตวซอนมีเลเรมีโดโดเรตึนแตวซอนมีเล โดเรตึนแตวซอนมีเลลาเลโดนะครับแล้วก็วนไปวนมานะครับกลับไปกลับมาเอาผมสิขอดนตรีเบิ่งเช่นหนึ่งนะครับ เพื่อความเข้าใจนะครับ สามครับผม เวลาซ้อมก็เล่นวนอยู่จั่งซี้นะครับ ให้เล่นวนไปวนมาจั่งซี้แล้วค่อยต่อนะครับ ครับฝากไว้ฝึกกันครับ